สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดบุรีรัมย์ ได้จำหน่ายบัตรและกล่องแล้ว
ของท่านนายกสมาคมพระยักษ์ลำพันธ์ ท่านเน้นอยากจะให้พระของเรานั้น เป็นพระที่ปราศจากสิ่งห่อหุ้ม นานาประการ
ง่ายๆชื่อของท่านเนี่ยพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเหมือนพวกเรานี่เองนะครับนะฮะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับฟลุกเพชรบูรณ์ นักตาแดงต้นพุทธคุณธงตระกูลโทน
เสร็จภารกิจแล้ว รบกวนนะมันลงทะเบียนก่อน นะลงทะเบียนเสร็จแล้วก็รับบัตรนะบัตรคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะ เรียนเชิญได้เลย นะ
เขี่ยกองประคองชีพเป็นอาชีพมหัศจรรย์ของคนเล่นพระครับพี่น้อง นะหลายคนหลายท่านเหมือนนี่ โตโต้เมื่อสักครู่ยังพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายพระ โบราณเขาบอกโอ้โหคนขายพระไม่เจริญอย่างที่ผมนำเรียนไปปัจจุบันนี้ โตโน่มอใหม่เป็นไงเด็กหนุ่มไฟแรงเนี้ยล้านกว่าบาท นะจากการประมูลพระนะ
เนี่ยนะว่าพวกเราเนี่ย เขาช่วยกันจริงๆ นักร้องทั่วไปเนี่ยเห็นนักร้องที่ธรรมศักดิ์ของวงการเนี่ยฮะอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์30 รายการ โต๊ะ13พระเครื่องภาคอีสานยอดนิยม35 รายการ โต๊ะ14วัตถุมงคลหลวงปู่เฮง วัดด่านพัฒนารามสุรินทร์หลวงปู่ศูนย์วัดป่าอิสระธรรมสกลนคร
นะครับมาพบมาเจอและมาแลกเปลี่ยนพระเครื่อง จังหวัดหลายจังหวัดด้วยกัน นะครับนำพระเครื่องมาวางแผงกันตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันศุกร์ นะครับแล้วก็วันเสาร์เมื่อวาน นะครับจนมาถึงณตอนนี้ เราจะเห็นว่าเพื่อนพ้องน้องพี่เราก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับนะ นายกสมาคม ให้มาช่วยดูแลให้มาช่วย นะครับควบคุม คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย นะครับ ฉะนั้นวันนี้ครับท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่ ถือว่าเป็นวันดีของวงการพระเครื่องจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ
ก็ช่วงนี้จะอยู่ภาคกลางหลังจากนี้ไปอ่ะมันก็จะไปอยู่ที่พุทธมณฑลนครปฐม
โต๊ะที่22พระเครื่องจังหวัดศรีสะเกษเข้าแถวเลยครับรับได้เลย
เรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพนะครับนะทีมงานของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณโจเมฆกสิทธิ์ นะครับหนึ่งใน คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ก็ได้เดินทางมาเป็นคณะกรรมการรับและตัดสินพระชุดของจังหวัด นครราชสีมาหรือจะเป็นชุดของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเมื่อคืน
จำหน่ายบัตรส่งพระเข้าประกวด 811,200 บาท ประมูลพระ 1,324,000 บาท สปอนเซอร์ 550,000 บาท เงินบริจาค 20,000 บาท อาจารย์ศิลป์ร้องเพลงการกุศล 10,000 บาท ขายสินค้าสมาคมจังหวัดบุรีรัมย์ 220,000 บาท แผนจรยุทธ์ 154,500 บาท รวมยอดรายรับทั้งสิ้นยังไม่หักค่าใช้จ่าย 3,089,700 บาทครับ
เดี๋ยวเป็นลมไปมันจะไม่คุ้ม
หม้อหุงข้าวสองใบยังมีอยู่เลยนั่นแหละข้างบนอันนึงแล้วข้างหลังอันนึงอ่ะ โอเค เจ๊ประภาสีเข้ามา เดี๋ยวครับไม่เป็นไรใจเย็นอ่ะถึงละเสร็จแล้วเจ๊ประภาสีเดี๋ยวเรียกอะไรอ่ะ ประภาสี วิเชียน วิเชียนโอเค อ้าวผลงานช้างอ้าวจบ7 รางวัลจบ นี่อันนี้เป็นการร้อง
ครับผมก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ประจำปี 2567 นะครับก็ยอดสรุปรายได้ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับ 3,089,000 บาทนะครับผมก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยความชื่นมื่นนะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการสนับสนุนนะครับจาก พี่น้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงจรยุทธ์หรือว่านักนิยมสะสมพระเครื่องจากทั่วทั้งประเทศนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับตั้งแต่วันพฤหัสเลยนะครับก็ พบกันใหม่นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่พบกันที่บุรีรัมย์อีกนะครับก็หลังจากวันนี้นะครับก็จะได้กลับไป ใช้ชีวิตนะครับตามปกติหลังจากที่เตรียมงานมาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับก็ยังไม่ลืมนะครับสำหรับท่านใดต้องการปล่อยพระเปลี่ยนพระเป็นเงินสดสามารถส่งรูปพระมายังเพจแม็กนางรองนะครับทาง inbox หรือว่าทาง LINE Official ได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวทางทีมงานขึ้นให้นะครับคิดถึงพระบุรีรัมย์คิดถึงแม็กนางรองครับ EP ต่อไปผมจะพาไปพบกับเกจิท่านใดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ EP นี้สวัสดีครับ